สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับตัวนี้เป็นปลั๊กพ่วงยี่ห้อ ผมก็ไม่รู้กันอ่านว่าอะไร LDNIO เนี่ย คือความเจ๋งของมันเนี่ย ผมบอกเลยผมซื้อมา 550 บาท สิ่งที่ได้นะครับ USB-C 2 ช่อง USB-A 2 ช่อง ทั้งหมดเนี่ยรวมกันปล่อยไฟได้ 65 วัตต์ แล้วนี่นะครับ ช่องปลั๊ก Universal ที่เราเสียบเนี่ยครับ Infinity Power ได้เนี่ยเสียบอะไรก็ได้นะครับ อีกหนึ่งช่อง มันครบมากๆนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาดูกันเต็มๆนะ ตัวนี้ก็จะมีอารมณ์เป็นแบบ desktop charger นิดนึงนะครับ ก็คือมีตัวมัน แล้วก็มีสายยาว ซึ่งสายเนี้ยยาวมาก 1.2 เมตร อันนี้คือแบบเอาไปซ่อนไว้ใต้โต๊ะ แล้วก็โยงขึ้นมาบนโต๊ะ หรือว่าโยงมาตรงหัวเตียงอะไรแบบนี้ครับ สะดวกมากนะครับ แล้วสายเขาขึ้นหนามากๆเนี่ยเส้นเบิ่มเลยนะครับ ตัวนี้ครับก็รับกระแสได้อยู่ที่ 2,500 วัตต์เลยนะ ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวเชียว พวกวัสดุต่างๆเนี่ยทำมาโอเคเลยนะครับ ตัวปลั๊กไฟเนี้ยคือตัวมีม่านปลั๊กไฟให้ด้วยนะนี่มีม่านตรงนี้ให้ด้วย โอเคครับ เดี๋ยวมาดูพอร์ตเชื่อมต่อที่มันเป็นแบบสำหรับมือถือกันบ้างนะครับ 4 พอร์ต Type C 2 พอร์ตนะครับ คือตัว USB Type C นะครับ รองรับการปล่อยไฟสูงสุดอยู่ที่ 65 วัตต์นะครับ เป็นโปรโตคอลตัว USB PD 3.0 แล้วก็เป็น PPS ด้วยนะครับ คือครบครันมาก ๆ เลยนะครับ ส่วนเป็น USB A นะครับ ตัวนี้รองรับปล่อยไฟสูงสุดที่ 60 วัตต์ ตัวนี้ก็จะรองรับตัวชาร์จเร็วเป็น QC 3.0 นะครับ แต่ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าตัวนี้ไม่ได้รองรับชาร์จเร็วอะไรเยอะแยะเท่าไหร่นะครับ ที่ลอง test มาเนี่ยครับก็คือรองรับแค่ QC 3.0 QC 2.0 แล้วก็ตัว Samsung ที่เป็น AFC เท่านั้นเองนะ พวกโปรโตคอลใหม่ๆ รวมถึงพวกโปรโตคอลที่เป็นชาร์จเร็วของแบรนด์พวกหัวเว่ย vivo oppo พวกนี้ไม่ได้รองรับเลยนะครับผม แต่ถ้าแบบเน้นอะไรที่เป็นมาตรฐานอย่างเช่นตัว Quick Charge หรือว่าตัว PD นะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์นะครับ แล้วถ้าเสียบหลายพอร์ตพร้อมกันจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็คือตัว C เนี่ย1พอร์ต 65 ถ้าเสียบ 2 พอร์ตนะครับ พอร์ตแรกจะเป็น 45 อีกพอร์ตหนึ่งจะเป็น 20 วัตต์ครับ แล้วถ้าเป็นเสียบตัว C แล้วก็ 2 พอร์ตนี้พร้อมกันนะครับ A 2 ช่องนะครับ ตัว C จะเป็น 45 วัตต์นะครับ แล้ว 2 พอร์ตนี้นะครับที่เป็น Type A ทั้งคู่นะครับ จะช่องละ 7.5 วัตต์ครับผม แต่ถ้าสมมุติถ้าสลับใหม่เป็น C พอร์ตที่ 2 นะครับ กับ A 2 ช่องนะครับ ทั้งหมดรวมกันมันจะแค่ 25 วัตต์นะครับ แต่ถามว่าถ้าเสียบ 4 ช่องพร้อมกันเลยจะได้เท่าไหร่ อันนี้ก็คือเสียบครบ 4 อุปกรณ์เลยนะครับผม ซึ่งตอนนี้จากที่ดูสถานะนะครับ ก็คือไฟเข้าทั้ง 4 เครื่องแปลว่าเสียบพร้อมกัน 4 เครื่องได้นะครับ เครื่องนี้นะครับที่เสียบกับตรงช่อง C1 เนี่ยมันยังขึ้นเป็นชาร์จเร็วอยู่นะครับ โอเคครับ คืออันนี้ผมก็บอกไม่ได้หรอกนะว่าแต่ละเครื่องเนี่ยไฟเข้าเท่าไหร่เพราะว่าไม่ได้มีเครื่องวัดนะครับ แต่ว่า ก็ได้รู้ว่ามันเสียบพร้อมกัน 4 ช่องได้นะครับ ไม่มีปัญหาแล้วก็ตัวช่อง C1 ยังขึ้นชาร์จเร็วอยู่นะครับ แต่ถ้าดูจาก ประมาณอาจจะเป็นช่อง C1 เนี่ยวิ่งเข้ามา 40 นะครับ แล้ว 3 ช่องที่เหลือเนี่ยคือเฉลี่ยกันอยู่ที่ 25 วัตต์นะครับ สรุปนะครับคือตัวนี้นะครับเป็น desktop charger ที่คุ้มมากๆนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันเรียกว่าไม่แรงเลยแล้วทุกอย่างมันโอเคครับ หน้าตาวัสดุการออกแบบต่างๆนะครับแถมมีตัวปลั๊กเนี่ยครับที่เป็นช่องใหญ่เนี่ยที่เป็นช่อง Universal เนี่ยครับให้มาอีกช่องหนึ่งด้วยนะครับเรียกว่าสะดวกสบายนะครับก็ขาดแค่อย่างเดียวก็คือตัวช่องเนี่ยครับตัว Type A เนี่ยครับที่ให้มา 2 ช่องเนี่ย มันรองรับพวกโปรโตคอลชาร์จเร็วที่ค่อนข้างจำกัดนะครับแต่ถ้าเราไม่ได้เน้นมากมายอะไรแบบนั้นนะครับผมว่ามันก็คุ้มเลยครับหรือเน้นชาร์จแค่เฉพาะตัว PD นะเพราะว่า 65 วัตต์ก็คือชาร์จโน้ตบุ๊กได้เลยนะครับผมก็แนะนำครับใครสนใจไปกดสั่งซื้อได้ที่คำอธิบายคลิปเดี๋ยวเราแปะลิงก์เอาไว้ให้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมรายการของเราจนจบนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดอะไรก็ตามครับกดให้เรียบร้อยครบทุกอย่างนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราผลิตคอนเทนต์ดีๆให้รับชมกันต่อไปครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ